ความรู้ก็ได้แต่ว่า คุณครูอยากอธิบายด้วยเรื่องของ inference น่ะ inference ก็คือการสรุปความมัน แล้วที่ให้ทำแบบ pretest ไปอ่ะ มันก็มีบางคนก็ได้คะแนนดีแต่ส่วนใหญ่ก็ได้7แสดงว่าก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าสรุปความยังไง แต่มันมีบางคนก็ได้3ทีนี้ก็อยากจะมาอธิบายตรงนั้นด้วยแล้วก็ จะส่งแบบทดสอบเรื่องของอีโบลา ถ้างั้นเรื่องของอีโบลาที่จะทดสอบมันไว้สอบวันพฤหัสนะ โอเคไหมคะ อีโบลาที่ทดสอบก็คือเรื่องของคำศัพท์เรื่องของที่เราเรียนมาเกี่ยวกับอีโบลาไวรัสอ่ะ ก็จะถามเนื้อเรื่องของมันถาม ในนั้นแหละ นะคะทีนี้ที่จะสอนวันนี้ความจริงครูขอโทษด้วยนึกว่าเราว่างเห็นวันก่อนว่าว่างคาบต่อไปไม่มีเรียนก็คิดว่าเป็นคาบ ว่างเพราะว่าในตารางอ่ะ ครูจะเป็นประชุมถึงก็คิดว่าพวกเราประชุมปกครองคิดว่าพวกเราว่าไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวจะส่งใบความรู้ให้อ่านทางช่องไลน์ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสมาสรุปให้อีกทีหนึ่งส่วนการสอบปลายภาคครูคิดว่าครูจะสอบ ครูไม่สอบอาทิตย์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะสอบในวันที่พวกเรามีสอบอยู่มาหรือไม่ก็อาจจะสอบวัน หลังจากสอบเดี๋ยวจะนัดสอบพร้อมกันทั้งสี่ห้องเลยสอบแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะคะ ครูก็ไม่รู้อ่ะแล้ววันตอนนี้คุณครูเขาเข้าไหมอ่ะลูก วิชาดนตรี อ๋อ เออถ้างั้นครูก็ฝากพิศุทธิรักษ์นะบอกเพื่อนด้วยนะถ้างั้นนะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะส่งใบความรู้เรื่องของ inference ไปให้ แล้วก็วันพฤหัสให้เตรียมตัวสอบ อีโบลาไวรัสมา10ข้อทาง Google Form โอเคนะคะ ได้ไหมคะ จ้าขอบใจมากลูกถ้างั้นครูปิดห้องเลยนะ มันมีคนมารอเข้า 3-4 คนถ้างั้นครูก็ปิดห้อง